สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา โทรศัพท์ บูตไม่ติดหรือเปิดไม่ติดนะครับ หรือเครื่องค้างนะครับ ระบบ Android ค้าง นะครับ วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้น ก็คือ เราจะทำการ กู้คืนระบบ Android นะครับ โดยการกด ที่ปุ่ม เพิ่มเสียงกับ ปุ่มเปิดนะครับ ตัวนี้นะกดคู่กันนะครับ กดค้างไว้นะครับ สักห้า วินาทีนะครับ พอเครื่องติดแล้วเราก็ทำการปล่อย ระบบโทรศัพท์ก็ จะพาเรามาสู่หน้าเมนู การกู้คืนระบบ Android นะครับ ก็จะเห็นมีเมนูอยู่ ประมาณ ห้าถึงหก บรรทัดนะครับ เอ่อ ก็จะเป็น ใครที่ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะฮะแบบผมก็ สามารถเปิดโทรศัพท์อีกเครื่อง เพื่อใช้ Google แปลภาษาได้นะครับ บรรทัดแรกนะฮะเขาบอกว่าการกู้ระบบ Android นะครับ เพิ่ม หรือลดระดับเสียงเพื่อเลื่อนเพื่อเลื่อนไฮไลท์นะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ เป็นการเลือกฟังก์ชันเมนูนะครับ ส่วนบรรทัด เมนูบรรทัดแรกนะฮะเมนูบรรทัดแรกนะครับ นี่นะครับ คือ เป็นการรีบูตนะฮะให้รีบูตเดี๋ยวนี้นะฮะบรรทัดนี้นะครับ เป็นการให้รีบูตเลย นะครับ ส่วนอีกอัน ก็ จะเป็นการ ใช้การอัปเดต เอ ดี บี นะครับ ซึ่งหมายถึง การอัปเดตจาก พี ซี นะโทรศัพท์หรือโทรศัพท์อีกเครื่องนะครับ จากอุปกรณ์ภายนอก นะครับ ส่วนอีกอัน บรรทัดต่อมานะครับ ใช้การอัปเดตจากที่เก็บข้อมูลภายนอกนะฮะหรือหมายถึง เอส ดี card นะครับ การอัปเดตข้อมูลจาก เอส ดี card นะครับ ส่วนบรรทัดต่อมานะครับ บรรทัดต่อมาคือล้างข้อมูลนะครับ ตั้งค่า ตั้งค่าตามโรงงานนะครับ เป็นการรีเซ็ตคืนตามโรงงานนะครับ ส่วนบรรทัดต่อมา บรรทัดต่อมา มานี่คือ เป็นการล้าง cache นะครับ เป็นการเช็ค cache นะครับ นะครับเนี่ยนะครับบรรทัดนี้นะ partition นะฮะ เป็นการเช็ค cache นะครับ เช็ค หรือทำความสะอาดนะครับ ส่วนบรรทัดสุดท้าย ใช้การปรับปรุงจาก cache นะครับ cache นะฮะใช้การปรับปรุง แต่วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือ นี่นะฮะ เป็นการ reset นะฮะนี่นะ wipe นี่นะครับ wipe data factory reset นะครับนี่นะบรรทัดนี้นะครับนะครับเมื่อทำการเลือกแล้วนะครับ ให้ทำการกด ตกลงนะครับ โดยการกดปุ่ม เปิดปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิด เขาก็ จะพา เรามาอีกหน้าหนึ่งนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีคำว่า no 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 นะฮะ ให้เรากดเลื่อนลงมานะครับ เป็น yes delete all user data นะครับ นี่นะครับ นี่ ให้เราทำการกดตกลงนะครับ เพื่อทำการลบ ข้อมูลทั้งหมดนะครับ การเลือกฟังก์ชันนี้ จะเป็นการลบข้อมูลที่เรา ทั้ง ที่เคยติดตั้งแอปพลิเคชันอะไรต่างๆนะครับ เป็นการ คืนข้อมูลสู่ค่าโรงงานนะครับ ที่มาจากโรงงานทั้งหมดนะครับ เขาก็จะลบ ข้อมูลของเราทั้งหมดนะครับ ก็ให้เราทำการกดตกลงไป ระบบก็จะทำการล้างเครื่องใหม่นะครับ เป็นการกู้คืนระบบ Android นะครับ โดยใช้โดยเข้ามาในหน้าเมนูการกู้คืนระบบนะครับ จะต่างจาก Reset ใน ตอนเราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ เมื่อเขาทำการกู้คืนเรียบร้อยแล้วให้เรากด เลือกที่บรรทัดแรกนะครับ คือให้รีบูต เดี๋ยวนี้เลยนะครับ ก็ทำการกดรีบูตไปเลย เขาก็จะทำการรีบูตเครื่องใหม่ เราก็รอสักครู่นะครับ พอระบบจะทำการกู้คืน และรีเซ็ตเครื่องใหม่นะครับ อาจใช้เวลาสักพักนะครับ ก็ได้แต่รอรอรอนะฮะ ครับ เขาก็จะทำการกู้ระบบคืนมาให้เรานะครับ เหมือนขั้นตอนการล้างเครื่องนะครับ คล้าย เราก็เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับใครที่ ทำตามผมแล้วยังแก้ปัญหาไม่ได้ ระบบยังบูตไม่ได้ ก็จะมีอีกขั้นตอนนะครับ ก็คือการลงเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ หรือที่เข้าใจกันว่าลงโปรแกรมใหม่นะครับ คือลงโปรแกรมเครื่องใหม่ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการ ลงเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ หรือลงโปรแกรมใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ